กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับสาวบุญมาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันตอนนี้ก็พู้นแหละทางสร้างเพิ่นกำลัง ขุดขุมหรือว่า กำลังสิขุดขุมเทกันเปื้อน ตอนนี้สาวบุญสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นขุดจักเส้นจักเส้นเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำทางสร้างเพิ่นกำลังพากันขุดขุมอยู่ซะก่อนตอนนี้เฮาสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญขอบบุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้มาเฮ็ดเฮือน หรือว่าสร้างเฮือนให้ทางน้องไอเดียสบุญขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆจงให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี แล้วก็มีอีกแม่ทางแม่คุณเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้สบุญก็มาสมทบกัน ซื้อแห่หนึ่งหลังรถสบุญยังบ่ได้สั่งมาเด้อแม่เด้อเงินก็ยังอยู่นำลูกนี่แหละเพราะว่า รอถามสร้างแก้วเพิ่น เดี๋ยวลูกก็สิสั่งมาแต่ยังบ่ได้สั่งมามื้อนี้ลูกก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่คุณหลายๆเด้อที่อยู่ทางต่างประเทศหรือว่า แคนาดาหยังเนาะประเทศนี่แหละสบุญก็เว้าบ่เป็นขอบบุญขอบคุณทางแม่คุณหลายๆที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้เนาะก็ให้ทางแม่อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ พุ่นน่ะสบุญสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นกำลังขุดขุม ไปเบิ่งนำกันเลย ผู้นี้ก็กำลังจีบอยู่สบายดีเด้อ โดย โอ้เอาเสาต้องได้ตัดบ่อันนี้
ตัดแล้ว
เอาเสาขึ้นมันยากเนาะ โดยตัวนี้มันคาอันหากไม้มันโดด เหยียบยาก
เป็นยากแหน่นิดนึง
แม่น ใครอยู่มันดินอ่อน พอเบิดแล้วบ่ทางผู้ เอ้ย ทางน้องถ้วยทองเพิ่นรถตากแดดได้บักล่ะ <laughs> ว่าอ้าวสบายดีเด้อผู้ไปละ โดยเอารถไปไว้ห่มโดย
สบายดี
<laughs>
มันใช่แน่มันบ่ได้เอาไปขับรถ
โอ้เอาไว้ห่มมันฮ้อนคือกันกับคนได้รถก็ได้ <laughs> นี่ ทางน้องถ้วยทองโอ้ยฮ้อนแดดเด้ ฮ้อนแดดก็เข้าห่มก่อนเด้อเบาเก้า จะได้ภาษีว่าหัวซุบลงคุมว่าเศร้าเมื่อยอีกพอแห้งแหละ
ชูโรด
บ่ <laughs> น้องถ้วยทอง โอ้ ขี้ทอดินอ่อนเนาะถ้วยทอง ขี้ดินอ่อน ไปหาทางสร้างขึ้นกันสร้างใหญ่สร้างแก้วกัน <laughs>
สบายดีพี่น้องเบิดมื้อ
เหงานอนบ่มื้อนี้
สบายดี
โดยสบายดีเบิดมื้อคนมันก็อยากสบายดีเนาะ โดยสิหันมาถามทางอัน ก็มึงเด้อขออนุญาตเด้อ สิถามเพิ่นสอบถามได้อ่ะนั่งให้เช้ามีแฮงกันจักหน่อย เอาสิถามเพิ่นแล้วเนาะว่าเป็นจังได๋สิค้างพี่เลยหรือว่าสิเมื่อนอนบ้าน
แต่ว่ายันได้ค้างอยู่เพราะว่ามื้อ
ถาม ค้างบ่ ต้องปลุกบ่ปลุกแคมบ่ปลุกกระต๊อบบ่
เห็นมื้อในเมื่อนอนผัด ยัดสวย
ยันตื่นสวยแม่น
ยันบ่ทันผู้เพิ่นผู้มายอซอย
สิเฮ็ดกระต๊อบบ่หรือว่าสิไปนอนเฮือนอันบ่าวเก้าบ่
น่าจะไปนอนเทือนบ่เก่าแล้ว
ก่อนเนาะ
โดย
ซ้ำได้เฮ็ด
พักพุ่นเนาะ
โดยเฮ็ดแล้วบ่เฮือนบ่าวเก้า
ยัง
บ่ นอนอยู่เฮือนบ่าวเก้าก็ได้
ล้มกันอยู่ดิ
โอ้ยเว้าเนาะกระดมมาแหละ
แน่โอ้ย
ใหญ่เนาะ
<laughs> ถ้าบ่อยากเฮ็ดกระต๊อบก็มีแต่นอนเฮือนลาวก็สบายคือกัน
<laughs> ได้
โดย
แม่นเพราะว่าเราก็สะดวกสบายอยู่เฮือนเราก็มีห้องน้ำห้องใน นอนอยู่พุ่นก็ได้คันบ่อยากนอนพุ่นก็ปลุกตูบนอนอยู่พี่เพราะว่าทางพี่ม้างเฮือนบ่ได้เด้
เลย
กระต๊อบนอนกับ
คันเฮาสิเที่ยวเอานี่มันก็
หัวน้ำมันเนาะ
ช้า
น้ำมันบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวดอก
บ้านหยังก็ บ้าน
มันพ้นสว่าง
โพนสว่างบ่ไปทางบ้านเดือพุ่นบ่
ไปทางเดียว
อ้าวเนาะกลับไปกลับมามันแต่ละมื้อ
เฮาบ่เคยไปจักเทื่อไกลส่ำกันบ่กับเฮาเมื่อบ้านเฮา
ที่ใกล้กว่าอยู่
ไกลกว่าอยู่
บ้านเฮาแฮ่งไกลเด้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเฮา
<laughs> ชั่วโมงหนึ่งบ่จิเจ้า
คันเก่าผู้ขี่ไว้น่ะบ่ฮอดเฮาน่ะชั่วโมงหนึ่งเพื่อฮอดนะ
กะ อีกตามผู้เล่นรถ
อันนั่นแหละเฮาผัดแล่นธรรมดานี่ชั่วโมง
ติดตามผู้ขับรถ
เหนื่อย
หนึ่ง คันว่าผู้แบบว่าเฮาคอยเติดไปกะว่าสิฮอดเฮาก็จอดพัก
ไป หลินบ้านบ่าวลาว มันมีช่วงหนึ่ง
โอ้บ้านบ่าวลาวน่ะกายบ้านเฮาไปอีกเนาะว่าสิ
โดย ไปบ้านบ่าวลาวน้อง บ่าวลาวว่ามาน้องลาว มาแต่เช้าเด้อว่ะ
ว่า
ไป6 โมง
6 โมงเช้า
ตื่น แต่ไป6 โมงครึ่ง
มันฮอดพุ่นได้บัดนี้
6 โมงอัน40 กว่า
ป้าแล่นรถได้คือไวแท้นี่
รู้จัก <laughs> น้องลาวพาไป
ฮะ บ่แม่นเหาะเอาบ่นี่น้องล่ะ
แม่นว่าบ่เนาะโพดโพ
6 โมงครึ่งพุ่น6 โมง 40เท่าใด
40 ปลายนาที
ป้า
47 48 นาที
10 นาทีประมาณ 10 กว่านาที
10 กว่านาที
แต่
แต่บ้านนั้นน้อง
หาไส
น้องเยิน
น้องน่าสมัย
ป้า ตั้งแต่ขนาดฮอดซิโนก็ยังว่า4 ชั่วโมงแล้วเฮาน่ะ อันนี้ปุ๊บ้านบ่าวลาวไปอีกบ่แม่นใกล้ ป้า น้องล่ะ
ตาสิบ่ลุกเข้าในเพิ่นบ่นี่
เจ้าบ่รับตาบ่
<laughs> มือตาบ่ได้เลย
คันเฮาซ่อนหลังนี่เฮา บ่กล้ามือฮอดตาได้คำแบบน่ะ
ตาม
ป้า บ่น้องล่ะ
มาอยู่บ้านโนนยางปิวเลยหมา
ป้า
ปิวแหว่งไป
ตายเขาแล้ว
บ่ฮู้
เด็กเนาะ
ใครอยู่นะคนบ่ล่ม
คนบ่ล้ม้
โอ เฮาบ่กล้าขี่เลยเฮาไวปานน่ะกล้าบ่
เนาะ
ซ้ำ
บ่น้องหล่าพี่มันจะได้คือคักคือแน่แท้
บ่
ซ้ำบ่บุญแค่เล่นรถซ้ำเดียว
เดี๋ยวนี้
แต่ข่อยบ้านเฮาหา รักชาย15ข่อยขี่ยังเกือบฮอดชั่วโมง
เห็นบ่ น้องหล่ากระดกกระดอก
ให้ว่าน้องสายไหมจะฮอดพู้
เนาะแต่บ้านน้องเสมัยมาฮอดอันบ้าน
เซโน
เซโนก็ยัง
เกือบชั่วโมงแล้วแหละ
เกือบชั่วโมงแล้วคือเฮาขี่ฮะอันนี้ผัดจากเซโนไปบ้านเบาอาจารย์เล่า บ่แม่นว่าไกล
บ่ถึงบ่ฮอด30
เนี่ย
แบบกะบ่มื่นตาเลยได้เฮานี่
นาที
รับตาจนฮอด
คันเฮานั่งดังนี่ยันนบมือแหละ ฮอดเด้อฮอดเด้อ
<laughs> หล่าอู้น้องหล่าคอยไปคอยมาเด้อน้องหล่าอยู่เข้าไว้เลยเด้อ
ขอยยันนบมือไว้ถ่าดังนี่โอ้ย้
เห็นบ่ โอ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางเพิ่นคุบก่อน
เอา
ฟ้าวเวียกบ่
แล้วบ่เล่าว่ามาไวเด้อว่ะ
โอ้
เห็นเอ๊ะเห็นมาบ่ไวยังบ่ทันอ้ายว่ะมาแต่เช้าเด้อว่ะริวเลย <laughs> มันตื่นสวย
ไปเวียกหยังนะไปเวียกหยังเฮือนเพิ่นมีเวียกหยัง
80 100เลย ไปเล่นอันเล่นเพิ่น ช่วงเพิ่นสิ
คันว่ารวมทั้งพุ่นทั้งพี่เกือบชั่วโมงพุ่นแหละชั่วโมงหนึ่งเนาะ ไกลใด
โอ้ยไปยังชั่วโมงหนึงแล้วฮอดพู้
อันนี้10กว่านาทีหุ้ยคิดไปกับมังนาวแตกเลย
ปิ้วเนี่ย
โอ้
เสียงรถนะ
80 100
ป้า เจ้าก็กล้าซ้อนเนาะเจ้าคันเฮานี่ยันมากอกก๊อกก๊อกทางหลังอยู่
ยันบิดช่วงอยู่ยักช้าแน่
โอ้
แต่
ช้าแน่เด้
หัว
ซ่อนเบาสียังบิดแง่สวงเลยเลย
หัว หัวจะโน่นตะหมวกกันน็อกแหลมเราใช่แล้วหมวกกันน็อกกันเด้หมวกกันน็อกแหลมๆนะ
โอ้ย
เวลามันเราเบรกเราเนี่ย
ตามปุ๊กหน้าผากพ่อบ่
โอ้ยยอมยอมไป
แบบบ่ให้ไผแซงเลยนะเนาะ
ห่วยไปแซง <laughs> ไปแซงหมู่อย่างเดียว
แซงมาอย่างเดียว
ก็แต่ นั่นมานี่เทื่อนั่นบ่ขับไวกว่าหมู่
ตัวนั่นแหละตัวเดียวนั่นแหละ
โดยเดี๋ยวเฮาอวยไปทางพุ่นก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โตน้องล่าเจ้ามาซ้ำท้ายนี่เจ้าได้เมียงามคักๆบัดนี้น้องถ้วยทองบัดสิได้เมียงามบัดให้ผู้อ้ายบัดนี้ โอ้ ซ้ำท้ายเพิ่นว่า
คนฉลาดเด้ถ้าว่าใกล้สิแล้วแล้วยังขุด
แม่นบ่ โอ้ คุมไว้ยังบ่สุดท้ายน้องถ้วยทองไว้ใจคุมนั่น <laughs> บอกเก้าวันซิดเจ้า <laughs> ไอ้น้องถ้วยทองกับน้องหล่าจองแหละ โอ้
ดินอ่อนอยู่เนาะ
ดินอ่อนได้ โอ้ทางน้องหล่ากำลังขุดอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวเก้าก่อนจกกระปูวะ ดิ บ่าวเก้าจกกระปู พอบ่ได้บ่กายฮะ
ให้มันจะดินนอนสมุนนะ
ป้าตะเหือเข้าตาพุบ ใครคันดินแข็งพอแห้งเนาะบ่าวเก้าเนาะ คักได้ เดียวคุมเดียวสองคุมเนาะ ทั้งสองคุม โอ้เก้าคุมหาละว่าแล้วเบิดว่าบ่น้องลาโอ้ได้เมียงามแล้วว่าคุมสุดท้ายว่ะเพิ่นเบิ่งมันยังตั้งสองคุมพุ่นโอ้ยบ่ได้ซ้ำคันบ่ขุดนำอีกคุมหนึง
เบ่งสามก็ได้เก้า
พักผ่อนเจ้าได้เก้าบ่ ได้จะคุ้มเจ้า ได้เก้าคุมเก้าคุมได้คือยังสาม
คุ้มกันเลย
กองน้องเคยท้องว่า
ไม่
ไม่เอาวะโอ้แล้วว่าได้เก้าคุมเอาคือยังอยู่สามคุม น้องเคยท้องพักผ่อน น้องหลาต่อ
ลงลึกๆจะแข็งนั่นดิ
เอาหน้ามันทันได้ลงหอดก้นเด้ เรียบร้อย เลย
เจ้าสุดท้าย
โอ้
แข็งมีไรแข็งมีไร
มัน เลือกคุดเองเนาะ
แข็งมีไรลงหลุม
เฮ้ยบ่ได้แข่งบ่ได้
คนผู้สุดท้ายคือแข็งแล้วนะ
บ่
จับจะบุบซับบ่ลง
แม่นบ่ เอาเสียมซื้อเอา กลุ่มสุดท้าย
ถึกเลยเจ้า ถือแล้วบ่ ถึกแล้ว
น้องไถ่ทอง ขุดขุมเดียวก็สิบ่แล้วจ้ำบ่จักบาดนี้
หอบเลย
<laughs> ขุมเดียวก็สิบ่แล้วจ้ำบ่จัก บ่ซ้ำบ่เก้าจ้ำบ่จักจักได้จักขุมเลย เฮาบ่ได้นับบ่เจ้าเพิ่นแบ่งพูดให้ว่า เจ้าได้จักขุม
สายแปลง
<laughs> สายเปงอะ
ไปเลย
เออ
ใช่ไหม
เออ
แปลงเอาเลยแปลงเอาเลย
40ดิ บ่ได้มีปวกบ่บ่เก้า
มีคือกัน
หึ เฮาเพิ่นบ่ได้เอาแนวใส่บ่
บ่ยังคนยังบ่ตอนใส่
บ่ได้เอาเกลือหยังใส่บ่บัดเพิ่นอันนั้นนี่มันเป็นปูนอยู่บ่ ต้องถามมันเพิ่นเนาะ
เลย ต้องถามสร้างเพิ่นก่อนนะ
โดย อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวเก้าเฮ็ดเวียกให้เพิ่นถนัดกัน ทางน้องล่าทางเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วแหละเหลืออยู่2คุม ตอนนี้ก็เพิ่นขุดคุมแล้วก็มีแต่สิท่าตอนเพิ่น เทกันปึ๊เทหยังเพิ่นเอิ้นบ่เก้า เพิ่นเอิ้นหยังก็ ครึ่งเนาะครึ่งขุดแล้วเพิ่นก็สิครึ่งแล้วบัดนี้เนาะ แม่นว่าไอ้แก้ว ขุดแล้วก็ครึ่งบ่ได้เฮาบ่จักได้เฮา โอ้ จับน้ำเที่ยงน้ำหยังบ่ โยบ่จักแล้วก็บ่แม่นสร้างเฮ็ดเฮือนมันหยังอันนี้
เด้บ่ให้มันว่ามันล่ม
บ่แม่นมันหยังเพิ่นขุดหยังอันนี้เป็นก้อนขึ้นมา บ่แม่นก้อนคำบ่
กาบหอย กาบหอย
<laughs> บ่คือสีเหลืองๆแล้วว่าก้อนคำ <laughs> โอ้ยแม่นกาบหอย
เห็นหอเงินห้างแห้งเลยเนาะ วางเงินห้างก็แห้งเลยเนาะ
โอ้กันพ่อเงินนี่
บอกว่าตัวเด็ดได้
แม่นบ่ เอาแม่ ขุดไปขุดมาว่าพ่อกาบหอยว่ะตัวเด็ดว่าซั่น <laughs> พ่อได้เรื่องเฮ้ออยู่สงสัยก้อนทอง
ลงครับลง
จับน้ำเที่ยงบ่
เลย
ลืมไว้แท้ช่างก็ได้
จะก็เอาไปได้โทรศัพท์เข้ารถ
โอ้ลืมเลย
ลืมบ่ได้ขี่ทางนี้ ไป ได้แล้วจ้ะ โอ้
น้อยก็เนี่ยนะ เธอทองไว้นะโอ้สบายดีโอ้ถ่ายก็เห็น
จะบ่มีอันขีดบ่
น้องลาได้อยู่พุ่นเนาะน้องลาเนาะผม
อืม
โดย
ได้
เจอกันไม่ต้องเลย
ฮะ เข้าใจขนาดเลย
หึ
แดดเข้าใจเลย
เอ้าหัวกาแขยังสิเป็นหยัง
โอ้ยได้ดอก
ไปหากรุ๊ปมาใส่เด้อ
ยานอยู่ดอก
เด้อ ไปหากรุ๊ปหาหยัง โดย อ้าวบ่เก้านี่ดุตักอะไรแล้ว
ขีบทั้งนี้ยังอยู่มืออยู่ได้
ฮะ
ทางนั้นสร้างขีบเลย
เพียงแป้งระดับรถ
โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุตรสิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเดี๋ยวพ้อกันใน ตอนที่เพิ่น เทกันเปื้อนเทตีนเสาพุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุตรสิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเพราะว่ามี YouTube มาหลายคน เฮาก็สิให้เขาเจ้าถ่ายซะก่อนสบุญสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบุญขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าสบายดีสบายดี